ไทยที่หนูชอบนะ คือ81 82แล้วก็87แต่ที่หนูชอบก็คือ81 82แล้วก็87 81 8 บอกต่อสบู่
9 เดือนแล้วเหรอคะเนี่ย เอ้า <laughs> ไอริน ผ้าของเธอก็มีนะคะ อันนั้นผ้าของไอวา นี่ไงคนละผืนก็มีนะลูก เอาเอาแย่งกัน แย่งกันเลยเอา แย่งกันผ้าผืนเดียว ค่ะ ดมแล้วใช่กลิ่นตัวเองไหมน่ะ ใช่กลิ่น
ทับใจตั้งแต่ตอนแรกที่ยังไม่ค่อยมีใครเชียร์ให้คบให้รู้จักอะไรเงี้ยเห็นเขาไปออกรายการแล้วเขาก็แบบกล้าพูดกล้าที่จะฟันธงกล้าที่จะแบบว่าพูดความจริงอะไรเงี้ยเขาชัดเจนมากก็เฮ้ยเด็กคนนี้แบบ
ตัวเองไหม นี่ไงจ้าของดินนี่ไง
ผ้าเหม็นผ้าเหม็นผ้าเหม็นหนู
ขึ้นเวทีเดียวกับอาจารย์สอนลักษณ์อะไรเงี้ยโอ้เป็นผมผมไม่กล้าเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหระดับรุ่นใหญ่มากอะไรเงี้ยแต่เขากล้าอะไรเงี้ยแต่ก็ไปฟาดฟันบนเวทีนะฮะลงมาก็ประเคนกันอะไรเงี้ยประเคนอาหารกันอะไรเงี้ยรู้สึกเฮ้ยเด็กคนนี้เก่งนี่มีความสามารถเวลาคนปากด่าเราถึงเคลียร์แทนว่าน้องเขา
ไอวาไอริน9 เดือนแล้วค่ะ กาตบมือแปะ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 ตบมือแปะแปะ
ให้รู้จักอะไรเงี้ยเห็นเขาไปออกรายการนะเขาก็แบบกล้าพูดกล้าที่จะ
ยิ้ม
แบบว่าพูดความจริงอะไรเงี้ยเขาชัดเจนมากก็เฮ้ยเด็กคนนี้แบบกล้าเนาะกล้าขึ้นเวทีเดียวกับอาจารย์สอนลักษณ์อะไรเงี้ยเป็นผมผมไม่กล้าเงี้ยผมรู้สึกว่าโอ้โหระดับรุ่นใหญ่มากอะไรเงี้ยแต่เขากล้าอะไรเงี้ยแต่ก็ไปฟาดฟันบนเวทีนะฮะลงมาก็ประเคนกันอะไรเงี้ยประเคนอาหารกันอะไรเงี้ยรู้สึกเฮ้ยเด็กคนนี้เก่งนี่มีความสามารถเวลาคนปากด่าเราถึงเคลียร์แทนว่าน้องเขาดื่มเก้าเรียนเก้านะ ไม่เคยสอบตกเลยก็มีความเป็นปราชญ์อะไรเงี้ยก็เลยกล้าที่จะพูดกล้าที่จะแสดง
จ้า ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะไอรินแปะแปะไอวาแปะแปะไอวาแปะ ไอวาแปะแปะไอรินแปะแปะ ใครสวัสดีค่ะก่อนนะ สวัสดีค่ะยังไงคะ สวัสดีค่ะยังไงคะ ไอรินแปะแปะ แข่งรถกับไอวาไปแข่งรถกับไอวาเนาะ ไปเดินดูอะไรหลังบ้านเลยไหม พากันไปดูอะไรหลังบ้านชวนกันไปดูหลังบ้าน เอาจ๋า เอามาไม่ได้เหรอ ไม่มีใครขวางนะ <laughs> ดินพาวาไปเดินเที่ยวพาวาเดินเที่ยว เอา
มามาลูกมามากินนมมา มันหายอีเหล่คือหายอีเหล่นเนี่ย
<laughs>
ร้องจริงหรือร้องเล่น
เออ
ว้า เอ้ย ร้องจริงหรือร้องเล่น โวยวาย ขอนอนหน่อยไม่ได้ไง ตัวเองนอนแล้วน่ะ แม่เมนมา นอนไม่ถึง30 นาทีเธอ มาหายายมา หายายเร็ว เล่นโทรศัพท์หน่อยก็ไม่ได้
เอา ติดไอรินนะไอรินไม่ให้ไป ไอรินขวางแล้วไอรินไม่ให้ไปแล้ว
ลินเล่นกับตาพรมา บ้าบ้ามา โอ้ยเงอะเงอะ เออ เออ เหม็นดัก เหม็นดักหน่อยนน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 อันนี้ในของเล่นหนูอันนี้
ยิ้มยิ้ม อยากให้ยายอุ้ม
อ้าวกะอย่าเอาเข้าปาก เออ เเคารพธงชาติเร็วประเทศไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทยนะ อุ้ยพร จมูกหลานมันเป็นแผลเลยนั่นน่ะ เธอทำอะไรหลานน่ะ น่ะ
แสดงว่าแต่หมูมันแดงมันจะได้เฮ็ดอีหยังเนาะมีแต่เป็ด
แสดงว่าอันเป็ดบาดดังมันได้นั่น
<laughs> อยู่กันนะ
เห็นมันเล่นเป็ดอ่ะเธอเอาไปขอบหัวมันน่ะ แง้มจมูกมันบาดเลยน่ะ
เหรอคะ ไม่ล่ะ
มันต้องมีอะไรเหรอไม่น่ามันร้องกรีดเลยตอนนั้นน่ะยายดูสิแมนอีหลีมันมีแนวบาดดังหลานน่ะ มันแผลเลยน่ะ อร่อยหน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 ่อยธรรมดามันไม่เคยร้องน่ะน่ะ ปวด เว้ย หน่อย ตั้งไข่ลงจะต้มไข่กิน ตั้งไข่ลง จะต้มไข่กินเอ้ย อย่ากินเด้มันว่ามันน่ากินจังสั่นละเห็นบ่มันบาดจมูกอะ เล่นเฉยๆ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 อุ้ยตายแล้วแม่เขาจะด่า นู่นอ่ะบาดเป็นคลองลงมาเลยตั้งแต่ร่องลงมาเลย เนอะ เขาบอกโอ้ยหลานไม่หนาหาย ไม่ธรรมดานั่นไหนบาดตั้งแต่ตรงนี้ลงมาเลย แงมจมูก จะมันเห็ดอันนี้อย่างปากว่ะ เอาไปครอบหัวครอบหางมันจะมันอีหยัง ปากเป็ดแน่เลยนะ ปากเป็ดบาดจมูกอ่ะ ยิ่งคนน้อยๆอยู่ด้วยเดี๋ยวโอ้ยหุ่นดีจังเลย ข้าวไม่กินมันเดี๋ยวเช้ากินข้าวนิดเดียวเองนะ เอ๊ะเช้ากินข้าวนิดเดียวเอง กินข้าวนิดเดียวเองอ๋อ นอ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  ว้าย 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 ว้าย